ถ้าไปจดสภาวะเมื่อไหร่จะรู้ว่าอ๋อที่เราคิดนึกก็อย่างหนึ่ง ไอ้สภาวะที่เขารายงานให้รู้เช่นทุกข์ปวดเมื่อหิวก็หายหนาวร้อนก็อีกอย่างหนึ่ง
อืม
นะมันคนละเรื่องกันเลยอะ ถ้าเข้าใจตรงนี้เมื่อไหร่จะรู้ว่าอ๋อที่เราเข้าใจที่เราคิดนึกเอามันไม่ใช่ถึงความรู้สึกเขาหรอก
อ๋อ
ไม่ใช่อยู่ที่เราบอกเขาด้วย
อ่า
ให้เขาบอกเราบ้างดิเขารู้สึกยังไงปวดเมื่อยหิวกระหายหนาวร้อนอย่างเงี้ย ให้เขาบอกเรารายงานให้รู้แหละแล้วก็ไปแก้ทุกข์ แต่ไปแก้ทุกข์ก็ไม่ใช่บอกเขาว่าทุกข์ที่ไหนเปลี่ยนได้หรือยังทุกข์ขนาดไหนไม่มีหรอก
อ่า
มันบอกเราอะ
อ่า
มันรายงานให้รู้
ไอ้พวกบัญญัติปวดเมื่อหิวกระหายร้อนหนาวนี่เป็นบัญญัติเราจะไม่เอาชื่อเลยนะ
มันไม่ต้องใช้ชื่อเขาเพราะมันไม่ตรงกับสภาวะ
อ๋อไม่ต้องใช้ชื่อเอาที่ความรู้สึก
เอาความรู้สึกตรงนั้นจริงๆแล้วต่อไปพอเราเข้าใจความรู้สึกแล้วเราจะใช้
อืม
บัญญัติชื่อตัวเนี้ยบอกถึงตัวสภาวะเขาเช่นปวดเมื่อหิวก็หายหนาวร้อนเป็นยังไง
อืม
นั่นนะบัญญัติเราใช้ให้ตรงกับสภาวะตรงนั้น แต่ถ้าเราไม่เคยเห็นตัวสภาวะเราบอกแต่ชื่อเขาอะเราก็ไม่รู้จักกับเขาหรอก
อืม
แล้วก็จะคุยกันคนละเรื่อง มันต้องคุยเรื่องเดียวกันนะที่เราไปเห็นแล้วรู้สึกยังไง
อืม
ทุกข์ปวดเมื่อหิวก็หายหนาวร้อนเป็นยังไง ต้องเล่าความรู้สึกตรงนั้นให้ฟังเหมือนที่โยมจรัญเล่าให้ฟังอย่างนั้นนะต้องไป
อืม
สัมผัสกับสภาวะตัวนั้น
บางครั้งมันก็ จะว่าบังเอิญหรือเปล่ามันก็เห็นความรู้สึกที่มันแตกต่างกัน เหมือนกับว่าสมมติโยมกำลังบริโภคอาหารเนี่ย ความยินดีพอใจที่ ได้บริโภคอาหารถูกใจถูกปากเนี่ยนะคะ มันก็มี โลภะเกิด แล้วก็ค่อยๆทยอยเกิด แต่ละคำแต่ละช้อนที่ตักไป โลภะก็เกิดค่อยๆเกิดทีละขั้นตอนทีละครั้งก็เห็นว่ามันเป็นคนละอัน โลภะ ที่เคี้ยวถูกใจถูกปากในคำแรก กับโลภะที่กินอร่อยถูกใจครั้งที่สองที่สาม มันคนละอันกันเลยอันนั้นหมดไปแล้วอันนี้ก็เกิดขึ้นใหม่อันนี้ถือว่าจดสภาวะไหม
ใช่เราไม่ต้องไปนึกไปบอกอะไรเขาหรอก
ไม่นึกบอกแต่มันรู้สึกว่าคนละอย่างกัน
แม้แต่ คนละอย่างแบบเรียกว่าโลภะก็อย่างหนึ่ง โทสะก็อีกอย่างหนึ่งลักษณะเขาต่างกัน
แม้จะโลภะด้วยกันแต่เกิดคนละทีมันก็ไม่ใช่อันเดียวกันนะ
คนละทีก็ยังต่างกัน
ก็มันต่างกัน อืม
เพราะว่ามันมี เขาเรียกรสตัณหา
รสะเนาะ
ยินดีพอใจในรส
ค่ะ
นะ หรือบางทีแค่ได้กลิ่น เขาเกิดความยินดีพอใจในกลิ่นก็ได้
อืม
ยินดีพอใจในรสก็ได้แม้แต่เห็นแล้วชอบเพราะอาหารอย่างเงี้ยเคยทานแล้วอร่อย
ค่ะ
ก็ได้ เพราะว่าตัณหาก็เกิดได้ทุกอารมณ์ทุกทวารเกิดทางตาก็ได้เกิดทางหูก็ได้เกิดทางจมูกก็ได้เกิดทางลิ้นก็ได้เกิดทางกายก็ได้
อืม อ่า
แล้วแต่
ยินดีพอใจนี่เป็นถือเป็นโลภะหรือเปล่าครับ
ก็โลภะหรือตัณหานั่นแหละ
แต่ให้เรารู้ไอ้ตัวนี้เป็นโลภะ
โลภะใช่
แต่เราไม่ได้ไปบอกเขาว่านี่คือโลภะนะแต่ให้เราบอกความรู้สึกอย่างเงี้ยรู้ได้ว่าลักษณะอย่างเนี้ยเขาเรียกว่าโลภะ
เรา รู้ เรารู้ โลภะ อืม
ใช่ไหม และโลภะที่มันเกิดแต่ละครั้งแต่ละครั้งมันเกิดทางตา หรือเกิดทางลิ้นหรือเกิดทางจมูกหรือเกิดทางกาย
ก็ไม่เหมือนกันอืม
แต่ละอารมณ์แต่ละทวาร
อืม
แต่ละวิญญาณความรู้สึกมันไม่เหมือนกัน เนี่ยมันจะละเอียดอ่อน แม้ตัณหาก็ต้องมีเยอะนะมีตั้ง108นะ ใช่ไหม ถ้าโดยละเอียดนะ
ปัญหาปัญหา
จริงๆก็อยู่ที่อารมณ์6ทวาร6วิญญาณ6นี่แหละ และคูณกับตัณหา3รวมเป็น108นี่แหละ มันเยอะแยะมากมายแต่เอาแค่เนี้ยตาหูจมูกลิ้นกายใจ6อารมณ์6ทวาร6วิญญาณนี่แหละดูไม่ไหว
อืม
แล้วก็ พอรู้ก็แล้วเราไม่ต้องไปบอกเขาอะ พอเราบอกเขาก็อีกอย่างหนึ่งนะ
อืม
เช่นบอกเขาว่านี่คือโลภะนี่ตัณหา แต่ตอนบอกเนี่ยเขาหมดไปแล้วแต่ความรู้สึกที่โยม
ค่ะ
อาจารย์เกื้อกูลเล่าให้ฟังนั่นแหละแค่รู้สึกแค่นั้นนะพอ
แค่รู้สึกค่ะ
แล้วก็เวลา มาพูดมาเล่าให้ฟังก็พูดจากความรู้สึกตรงนั้นแหละ
อืม
ไม่ต้องบอกเขานี่คือโลภะนี่คือตัณหานะ แต่เรารู้ว่าลักษณะของเขานะ
อืม
เวลาเขาเกิดนะโลภะเขารู้สึกยังไงนั่นแหละ เขาจะรายงานให้รู้ เนี่ยจะรู้จักตัวจริงนะตัวจริงของ ตัณหาเขาลักษณะหน้าตาของเขาเป็นอย่างนี้แหละ แล้วเขาจะมีอย่างหยาบอย่างกลางอย่างละเอียดเนี่ยก็จะมีเป็น แล้วแต่จะรู้ได้อะนะ ก็เรียนรู้กับเขาเนี่ยเรียนรู้ตัวจริงกับเขาเป็นอย่างนี้แหละ แล้วก็เป็นหน้าที่ของเขาอยู่เหมือนกัน หน้าที่ของตัณหาเขาก็ยินดีพอใจเพลิดเพลินรักษาตัณหายินดีพอใจในรส อย่างนี้นะยินดีพอใจในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส เขาก็เป็นอย่างนี้ของเขาเนี่ยลักษณะของเขาเป็นอย่างนี้เรียกว่าหน้าที่ของเขาเป็นอย่างนี้แหละ ก็เรียนรู้กับเขา
อืม
แต่โทสะเกิดขึ้นเขาก็ผลักไสอารมณ์ไม่ชอบ หงุดหงิดรำคาญก็เรียนรู้กับเขาอีกก็เป็นหน้าที่ของเขาอีกแหละ
อืม
ถ้าเข้าใจแล้วก็จะ รู้ต่างกับเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนเรารู้แต่ชื่อเขาแต่เราไม่รู้จักลักษณะหน้าตาความรู้สึกของเขา
อืม
แต่ต่อมาเรามารู้จักลักษณะหน้าตาความรู้สึกของเขาเวลาเขาเกิด เนี่ยก็จะมาเรียนรู้ตัวจริงก็เลยเนี่ย
อืม
แล้วจะ ทำยังไงกับเขาก็ไม่ได้นะเรียนรู้เขาเฉยๆนะ
อืม
ถ้าว่าโดย กิจของเขาคือหน้าที่ของเขาเป็นอย่างนี้แหละนะหน้าที่ของเขาเขาก็ทำหน้าที่ของเขาแต่ว่ามีธรรมชาติที่ไปรู้เขาไหมหรือไม่นั่น
อืม
เนี่ยเมื่อก่อนเขาก็เป็นอย่างเงี้ย ต่อมาเขาก็เป็นอย่างนั้นแหละ เขาไม่ได้ วิเศษอะไรหรอกเขาก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันหมดแต่ว่ามันมีธรรมชาติที่รู้ สติปัญญาที่เข้าไปรู้นะ กับไม่รู้ไม่มีสติปัญญารู้ก็ต่างกันแค่สองอย่างเลยแหละ แต่ความรู้สึกก็เหมือนเดิมกิเลสก็เหมือนเดิม และอีกอย่างหนึ่ง สติปัฏฐานนะองคุณของสติปัฏฐานนะ ละอภิชฌาและโทมนัสได้ในโลก ใช่ไหมวินัยโลเก อภิชฌาโทมนัสสังกำจัดอภิชฌาและโทมนัสได้ในโลกเนี่ยต้องมาเจริญสติปัฏฐานนี่แหละ
ค่ะ
พอเข้าใจแล้วก็มันจะเรียนรู้กับตัวจริงมันเลย
ครับก็คือละชอบไม่ชอบนี่ใช่ไหมครับ
ขณะที่มีความรู้สึกตัวใช่ไหมความเพียรสติสัมปชัญญะเขาเกิดอะ ความยินดีหรือความยินร้ายเขาก็จะไม่เกิด ใช่ไหม นั่นแหละคือละความยินดียินร้าย หรือกำจัดอภิชฌาโทมนัสเสียได้ในโลกนั่นแหละความหมายคืออันนี้ แล้วก็ไม่ใช่ว่ารู้ละแล้วก็จะเลิกไปแล้วนะเดี๋ยวเขาก็มาอีกเพราะเขายังมีปัจจัยที่จะให้เกิดเขาต้องเกิดใช่ไหม ก็อารมณ์หกทวารหกเนี่ยเป็นปัจจัยให้กิเลสตัณหา โลภะโทสะโมหะเขาเกิด แล้วกุศลก็เกิดอารมณ์หกทวารหกวิญญาณหกนี่เหมือนกัน กิเลสเกิดที่ไหน สติสัมปชัญญะก็ไปเกิดที่นั่นนะ เพื่อจะไปละกิเลสที่อารมณ์หกทวารหกวิญญาณหก เพราะฉะนั้นเราอย่าไปปฏิเสธเขาว่ากิเลสไม่ดีโลภะไม่ดีโทสะไม่เอา ถ้าปฏิเสธอย่างนี้เราจะไม่ได้ศึกษาเรียนรู้แล้วก็ละกิเลสก็ไม่ได้
อืม
ทั้งกุศลอกุศลนะ เขามีอะไรเกิดขึ้นก็เรียนรู้เขาเท่านั้นเอง แล้วก็รู้แบบไม่ปฏิเสธเขาไม่ผลักไสไล่ส่งเขา แล้วเราก็จะรู้เหมือนกับเขามาแล้วเขาก็ไปเขาเป็นหน้าที่ของเขา ทั้งกุศลและอกุศลก็เป็นหน้าที่ของเขา นะ ก็มีธรรมชาติที่รู้กับไม่รู้นั่นแหละ รู้แล้วก็ผ่านไป รู้แล้วก็จบไปอย่างนี้ ก็จะสนุกกับการเรียนรู้ไม่มีอะไรมากหรอกนอกจากอารมณ์หกทวารหกวิญญาณหก
เพียรเพื่อละ กับเพียรเพื่อเอานี่มันก็ใกล้กันนะเพียรเพื่อ
ถ้าเราจะเอาอ่ะ
อืม
มันเอาเขาไม่ได้หรอกเอามาทำอะไรอ่ะ
เอา คือเอาให้ได้เยอะๆ
นั่นน่ะดิ
<laughs> เพียรเพื่อเอาให้ได้เยอะ
อันนี้ก็เป็นลักษณะของโลภะอีก
ๆใช่ทีนี้ กับเพียรเพื่อละเนี่ยมันจะต่างกันยังไงลักษณะ
ก็เรารู้เขาว่า ขณะกุศลเกิดนะความรู้สึกตัวเกิดนะสติสัมปชัญญะเกิดนะ เราก็ไม่ได้ไปเอาไอ้สติสัมปชัญญะนะ
มันเป็นการเพียรเพื่อละ
ก็ เขาก็รู้ตามเหตุปัจจัยของเขาอีกเหมือนกัน
เขาหน้าที่เขาก็จะ
หน้าที่ของเขาเป็นอย่างนั้นแต่พอหมดหน้าที่เขาก็หมดไป
อืม อ๋อแต
เหมือนกันทั้งกุศลอกุศลนั่นแหละ
่ถ้าเป็นโลภะก็เพียรเพื่อจะเอาเนาะ
ก็มันก็รู้เหมือนกับกุศลอกุศลเรียนรู้เขาเท่านั้นเอง
แต่ถ้ามัน ต้องการอยากได้นี่ก็ถือว่าเป็นการเพียรเพื่อเอา
ก็เรียนรู้กับเขาว่ามันเอาอะไรกับเขาไม่ได้หรอก
ใช่แต่รู้ว่าเนี่ยเป็นการโลภะแล้วเกิด
ก็ให้รู้เท่านั้นเอง
ให้รู้
ทั้งกุศลอกุศลให้เรียนรู้เหมือนกัน
อืม
ไม่ใช่เรื่องดีเรื่องไม่ดี เป็นเรื่องที่เราต้องศึกษาเรียนรู้กับเขา
อืม
แล้วก็เป็นหน้าที่ของเขาถ้าเรายอมรับตรงนี้ได้เราจะไม่ปฏิเสธเขาไง
อืม
คือเป็นหน้าที่ของเขาเขามีหน้าที่เขาก็ต้องทำหน้าที่ของเขา แม้แต่เวลาฟุ้งซ่านเขาก็มีหน้าที่ของเขาเนี่ย เวลาคิดนึกปรุงแต่งเขาก็เป็นหน้าที่ของเขา นะ เรามาเรียนรู้เขาเท่านั้นเอง
อืม
แล้วความรู้สึกตัวก็เป็นหน้าที่ของเขาเหมือนกันอีกเหมือนกัน เราไม่มีหน้าที่ไปจัดแจงอะไรเขาไอ้นี่ดีไอ้นั่นไม่ดีอ่ะ
ไปเลือกเอาไม่ได้
เลือกไม่ได้
แค่รู้
เอาแค่รู้พอ
อืม
เหมือนดูละครอ่ะ
อืม
แค่ดูเท่านั้นแหละ เราไม่มีส่วนร่วม ในการแสดง ละครกับเขาอ่ะละครขันธ์ห้าเขาแสดง
อืม
ตั้งแต่ตื่นจนหลับอ่ะ ตั้งแต่เกิดจนตายอ่ะ เนี่ยละครขันธ์ห้าก็แสดงอยู่ เราก็รู้เขาเท่านั้นเอง เราไม่มีหน้าที่ไปจัดแจงละครนะ
อืม
เราไม่มีส่วนร่วมที่จะไปจัดแจงเขาตัวนี้ดีตัวนั้นไม่ดีตัวนี้ชอบตัวนั้นไม่ชอบ กุศลเกิดดีชอบอกุศลเกิดเอาไม่ดีไม่ชอบ
<laughs> เลือกไม่ได้
มันเลือกไม่ได้
อ๋อเลือกไม่ได้
ใช่เราทำหน้าที่ดูละครขันธ์ห้าเฉยๆ
อืม
เหมือนดูหนังใบ้อะแหละ ขันธ์ห้าย่อลงแล้วก็เหลือรูปกับนามเนี่ยเป็นละครขันธ์ห้า ละครหนังใบ้ เราดูหนังใบ้อะเราไม่มีหน้าที่ไป จัดละครนะไม่มีหน้าที่ไป วิพากษ์วิจารณ์อะไรนะ ไม่มีหน้าที่ไปกำกับการแสดงนะเราไม่มีส่วนร่วมอะไรกับเขาเลยอ่ะ
อืม
มีหน้าที่ดูเฉยๆรู้เฉยๆนั่นแหละ ละครตัวไหนขันธ์ห้าตัวไหนรูปนามตัวไหน โผล่ออกมา ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเราก็เรียนรู้กับเขา พอมันหมดไปแล้ว ก็เลิกไปพอมันโผล่มาใหม่อีกก็เรียนรู้กับมันอีกอย่างนี้แหละมันมีให้ดูตลอดตั้งแต่ตื่นจนหลับ
อืม
เนี่ยเรียกว่าละครขันธ์ห้า
ละครขันธ์ห้า
ให้ดูละครเฉยๆเหมือนดูหนังใบ้แหละ
แต่มันอดไม่ได้ถ้าเกิดตรงไหนสะดวกนะ มันก็ยินดีพอใจ
ก็ให้รู้ ว่าเรามีอำนาจอยู่นะเราควบคุมบังคับได้
อืม อ่า
แต่จริงๆเขาไม่ได้อยู่ในอำนาจเราควบคุมบังคับไม่ได้มันเป็นอนัตตาของมัน
อืม
เนี่ยก็ต้องเข้าหลักของอนัตตา
อืม
แต่ทุกคนมันมีอัตตาอยู่ไง มีการควบคุมบังคับได้
อืม
แล้วก็มีความหวังความต้องการแล้วคอยจัดแจงอยู่
อ่า
ก็ให้เรียนรู้เฉยๆ
อืม
เหมือนกันเรารู้จักลักษณะหน้าตาของโจรนั่นแหละ
อืม
โจรคือมิจฉาทิฏฐิตัวเนี้ยมันเกิดร่วมทั้ง6อารมณ์6ทวาร6วิญญาณเรียนรู้กับมันเฉยๆ